สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ On the Way รายการนี้นะฮะจะ
On the way เย้
On the Way พาทุกคนไปอัปเดตทุกเทรนด์แล้วก็ไลฟ์สไตล์ฮิตๆแบบฮิปสเตอร์เลย
แล้ววันนี้นะคะมีเรื่องราวสนุกมารอคุณผู้ชมอยู่แล้ว
ถ้างั้นอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าครับ ไปพบกับช่วงแรกครับ ช่วง Around the Pop ไปเลยฮะ
สนับสนุนโดยโตโยต้า
โอเคครับ ช่วง Around the Pop ช่วงแรกนี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นะฮะ การที่เราจะนั่งชักโครกหรือนั่งส้วมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันแตกต่างกันคุณก็รู้ใช่ไหมว่าเวลาที่คนจีนมาบ้านเราเนี่ยฮะเขาจะมีวิธีการนั่งที่ไม่เหมือนบ้านเรา
ยองยองชี
เขาจะนั่งเหยียบบนฝาชักโครก
ใช่
มันก็เลยแบบเหมือนกับว่า
ชักโครกก็แตก
วัฒนธรรมมันไม่เหมือนกันบ้านเราก็จะนั่งเหมือนกับฝั่งตะวันตกเนาะที่จะนั่งเหมือนฝรั่งที่นั่งบนฝาชักโครกกันปกติเป็นเหมือนกันนะฮะกับที่ประเทศเยอรมนี
ใช่
เพราะว่าที่ประเทศเยอรมนีนะฮะคนเยอรมันเขาก็จะนั่งกันบนชักโครกธรรมดา แต่มันจะมีชาวตะวันออกกลางนะฮะแล้วก็ชาวแอฟริกาที่แบบเหมือนกับว่าลี้ภัยเข้าประเทศเป็นผู้อพยพเข้าประเทศเขาเนี่ยฮะ
อืม อืม
ปีหนึ่งมีถึง 1.5 ล้านคนเลยนะ ตอนนี้เนี่ยฮะคนเยอรมันเขาก็เลยสร้างส้วมแบบ 2 in 1 ขึ้นมา
เป็นยังไง
เป็นแบบที่คุณสามารถนั่งอย่างนี้ก็ได้ และก็คือแต่ข้างๆตรงเนี้ยฮะมีสามารถมีแบบที่ให้เหยียบก็ได้
ขึ้นไปเหยียบก็ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ต้องเหยียบบนฝาชักโครกแล้ว การที่ ตรงนู้นนะฮะอารยธรรมมันต่างกันเนี่ยฮะ มีเรื่องศาสนามาด้วยนะ เพราะว่าถ้าเป็น ห้องน้ำสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยฮะจะเป็นสีของศาสนาอิสลาม แล้วก็บางคนเนี่ยฮะถ้าไปที่แบบเป็นที่นั่งชักโครกอย่างเดียวเนี่ยฮะ เขาก็จะไม่ขับถ่าย บางคนอั้น บางคนอั้นไม่อยู่ขับถ่ายบนพื้นดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะก็เลยมีไอเดียดีๆ อันนี้ออกมา แต่ยังไม่ได้ทำเป็นชิ้นเป็นอันนะ เป็นไอเดียออกมาก่อน
ก็ดีนะเพราะว่า
ถ้าในอนาคตอาจจะได้ทำจริงๆใช่
พอผู้ลี้ภัยเขาเยอะไงเขาก็ต้องเข้าใจว่าพอเข้ามาปุ๊บก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึง
ใช่แล้วฮะ
ก็น่าสนใจน่าสนใจคือของโยชิเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะแต่ของต้นอ้อเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ตื่นตาตื่นใจด้วยและเป็นสิ่งที่หลายคนกำลังสนใจอยู่
อือฮึ ตื่นตาตื่นใจ คืออะไรฮะ
พลังงานทดแทนพลังงานทางเลือก
ไม่เห็นสนใจเลยนี่ฮะ
ก็ใช่นี่เพราะว่าโยชิก็เปิดแอร์ทิ้งไว้
ล้อเล่น ล้อเล่นสนใจฮะ
เปิดแอร์ทิ้งไว้เปิดไฟทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ว่ายังไง เรื่องนี้มันว่าไงฮะ
พลังงานทางเลือกก็พวกแบบพลังงานแสงอาทิตย์
อืม
คือเมื่อประมาณต้นปี 2558 ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็จะมีการออกเป็นถนนสำหรับคนขี่จักรยานโดยเป็นถนนพลังงานแสงอาทิตย์
อ๋อใช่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 
ใช่ไหมทางฝรั่งเศสไม่น้อยหน้าไม่ยอมแพ้ ฉันขอทำเป็นถนนพลังงานแสงอาทิตย์
ทำไมครับ
ระยะทาง 1,000 กิโลเมตร เฮ้ย 1,000 กิโลเมตรนี่คือยาวมากนะทะลุไปแบบว่าภูเก็ตเชียง
แล้วเขาเอาพลังงานตรงนี้มาทำอะไรเหรอ
คือมันเป็นพลังงานทดแทนเวลาพลังงานตรงนั้นมาปุ๊บก็เก็บพลังงานไว้แล้วก็แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าส่งให้กับครัวเรือนต่างๆคือเขาบอกว่า4
อ๋อ
เมตรเนี่ยสามารถแปลงเป็นไฟฟ้าได้1ครัวเรือนแต่ถ้าสมมุติว่าประมาณ1กิโลเมตรจะแปลงเป็นไฟฟ้าแล้วให้คนใช้ได้ประมาณ 5,000 คน
โอ
คือแบบเลิศมากแล้ว
้แต่ผมว่าไอ้ถนนนี้มันต้องแพงมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมค่าสร้างเนี่ย
คือตอนนี้ ยังอยู่ในการวางแผนอยู่แล้วเขาก็ร่วมมือกันด้านวิศวกรเนี่ย2บริษัทก็คือ Chorus แล้วก็ iNet เขาบอกว่าเวลาแสงอาทิตย์ตกลงมาเขาจะใช้เหมือนเป็นวัสดุที่กึ่งตัวนำเป็นซิลิโคนที่สามารถใช้แปะกับถนนได้เลย คือใช้แบบแทนถนนได้เลยมีความทนทานรองรับแบบน้ำหนักเยอะๆเพราะว่ามันต้องรถขับไงรถแบบต้องขับอะรองรับพาหนะได้ดีเลยแล้วก็กันลื่นได้ด้วย
อ๋อ อือหือ อ
คือเขาแบบออืกแบบมาเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยที่เขายังวิจัยอยู่ยังไม่ได้ให้ใช้นะยังวิจัยอยู่เพราะว่าจะดูว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่ามันจะแพงไปไหมมันจะปลอด่ภัยหรือเปล่ามันจะ
ม อืม ใช
safety ขนาดไหน
ใช่ผมว่าไอ้ตัวเปลี่ยนพลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยพวกนี้มันแพงไง
เออ
ก็ต้องดูว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า
ใช่ใช่ ถูก
ผมว่าถ้าเป็นไปได้เอาไว้ทำเป็นหลังคาดีกว่าไหมจริงๆนะ
เออ
บ้านคนเนี่ยเยอะแยะทำเป็นหลังคาให้หมดเลยแล้วเปลี่ยนเป็น
ก็แบบ แล้วก็เอามาใช้ที่บ้านของตัวเอง
พลังงานที่บ้านตัวเองไปเลยทำมันถูกๆเนาะ
เออ ใช่
ใช่ไหมพี่ไทยเราทำก่อนดีกว่า
ไม่แต่ว่าเขาแบบว่าฝรั่งเศสเขาไม่อยากน้อยหน้าเนเธอร์แลนด์ไงเอาจริงๆเถอะนะเห็นเนเธอร์แลนด์ทำออกมาแล้วเป็นถนนสำหรับจักรยาน
อ่ะฮะ แต่ถ้าทำไปก็ถือว่าดีก็เป็นพลังงานให้กับครัวเรือนหลายๆครัวเรือนได้ใช้กัน
นี่อยากแบบ ถูกจริงๆ
เออ
1,000 กิโลเมตรนะ
เหมือนกับว่าลงทุนไปก่อนรอบแรกเสร็จปุ๊บมันก็ใช้ได้ยาวนานใช่ไหม
คุ้มค่าแต่ว่ามันจะอยู่ได้ยาวนานหรือเปล่าเนี่ยต้องรอดูก่อนต้องดูต่อไปนะถนนพลังงานแสงอาทิตย์
ก็ต้องรอดูนะฮะ ใช่แล้วครับ พี่อ้อไหนเดทเป็นไงบ้างที่ผ่านมา
เฮ้ย น่าเบื่อโทรไปก็ไม่รับ แล้วก็
โอ้ย
รับสายช้า บอกว่าติดธุระ แล้วก็บอกว่าไม่ว่างเมื่อจริงผู้ชายสมัยนี้ไม่เข้าใจเลย
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
อยากจะต่อยหน้าให้แตกเลย
หยุดก่อนวันนี้นะฮะความเครียดความโมโหของคุณจะหายไปคุณจะได้ระบายอารมณ์แบบสุดๆไปเลยนะคุณต้นอ้อ
จริงนะ
ใช่วันนี้นะผมจะพาไปที่ปินโตไฟท์สตูดิโอนะคุณจะได้ต่อยมวยแบบถูกวิธีด้วย
โหยดีเลยอ่ะต้องการมากขอจัดหนักเลยนะ
จัดหนักเลยฮะไปดีกว่าครับไป
สนับสนุนโดยโซดาสิงห์
โอ้ย
มาเร็วคุณต้นอ้อมาเร็ว
จะได้ต่อยจริงปะเนี่ย
ได้ต่อยจริง
ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
นี่ไง
โยชิ ไม่ต่อยแล้ว
ไม่ต่อยแล้วใช่ไหมผมบอกคุณแล้วนี่นะครับน้องอองตวนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อองตวนครับนี่อองตวนนี่ต้นอ้อนะครับ
ฮัลโหล
นวมเลยถอดนวมเลย
ไหนถอดทำไมฮะจะถอดนวมทำอะไรครับ
กอดไม่ถนัด
ฮะ
กอดไม่ถนัด
อ๋อเป็นการทักทายแบบอเมริกัน
อ๋อ ใช่ถูกต้องเวลาเขาทักทายเขาทักทายกันอย่างนี้อ๋อ
เขาส่วนตัวเลยอ่ะแล้วคุณ
ก็เขาเป็นแบบว่าฝรั่งเศสไงคุณ
เชื่อ แล้วตรงไหนของคุณที่เป็นฝรั่งเศสแล้วฮะ
อ๋อเวลาเขาฝรั่งเศสเขาต้องคิสกันดิใช่ไหม
พอพอ
อ๋อ
พอพอพอ
ไม่ใช่เหรอ
ตายละ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
พิธีกรผม
พิธีกรอินเตอร์
โอ้
ก็อยากจะแบบว่าให้
พิธีกรอินเตอร์
อินเตอร์นะ
เข้ากับเขาสักนิดนึงเป็นลูกครึ่ง
อ่ะฮะ ใช่อองตวนเป็นไทยฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ
thai ฝรั่งเศส
ไม่ที่จริงเป็นฝรั่งเศส
อ้าวแล้วทำไมพูดไทยได้อะฮะ
ก็อยู่ที่นี่มาสักพักใหญ่แล้ว
ไม่อยากรู้ว่ามาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ตอนกี่ขวบคะ
ตอนที่ย้ายมาเขาน่าจะประมาณ11 12ใช่
อ๋อ
พ่อกับแม่มาทำรีสอร์ทนะฮะมาเปิดโรงแรมที่นี่
เราก็เลยต้อง
อ๋อ
ใช่
ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยเลย
ใช่ครับผม
เอาแล้วพอพ่อแม่เปิดรีสอร์ทโรงแรมทำไมเราอยู่ๆมาต่อยมวย
ต่อยมวย
ก็ข้างบ้านเนี่ยมีค่ายมวยอยู่เราจะเห็นเด็กๆรุ่นเดียวกันที่เขาจะวิ่งเข้าไปซ้อมวิ่งเข้าไปเล่นก็เลยวิ่งตามเด็กเข้าไปแล้วก็ได้รู้จักกับมวยไทย
อืม
อ๋อแล้วก็เลยเหมือนกับได้ฝึกภาษาจากตรงนู้นด้วย
อ๋อเป็นโอกาสไปพอดี
ใช่ได้ฝึกภาษาด้วยแล้วก็ได้
เลย
ต่อยมวยด้วย
เรียนรู้ใช่กับมวยไทย
แบบนี้ก็คือต่อยมวยมากี่ปีแล้วฮะ
ชกจริงๆน่าจะประมาณ13
อายุ13
ใช่ครับ13
ก็นานแล้วเพราะตอนนี้ประ
โอ้
ก็นานแล้วก็
มาณ 35
ไม่ถึง
ไม่ถึง
เดี๋ยว
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะฮะ 25
ตอนนี้ 25ครับ 25
25รางวัลมีอะไรบ้าง
มวย
ก
นะคะผล็งาน
ตอนนี้ก็มี ได้แชมป์โลกมาแล้วสามเส้น
ฮะ
แชมป์โลกแล้วอะไรต่อนะฮะ
ก็มีแชมป์โลกมี ไหว้ครูสวยแห่งปีของเวทีลุมพินีมีอะไรต่างๆมีเยอะก็มีเรื่อย
กว่าที่จะมาเป็นแชมป์โลกได้เนี่ยแล้วซ้อมมาพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยไปค่ายมวยที่อยู่ข้างบ้านเนี่ยฮะ
ๆครับ
คือครูบอกเลยป่ะว่ามีแววมีแววอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยคือตอนที่เข้ามาทุกคนก็จะคิดว่ายังไงก็ไปไม่รอดคือใหม่ๆเนี่ยครูเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาจะไม่สนใจเขาจะไม่สนใจเด็กใหม่เพราะว่าเหมือนเวลาครูคนนึงเขาจะสอนเขาจะให้วิชาเนี่ย
เออ อืม
คือเหมือนเขาเอาส่วนหนึ่งของตัวเขามาให้เราฉะนั้นถ้าเขารู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆเราไม่ได้รักจริงๆเขาจะยังไม่ให้เพราะเราอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ย
อือฮึ
แสดงถึงความตั้งใจความมุ่งมั่นเขาถึงจะแบบค่อยๆสอนเราค่อยๆใช่
เริ่มมาใส่ใจเรา อยากเห็นรางวัลจังเลยว่ามีรางวัลยังไงบ้าง
ครับผมได้ก็ตอนนี้ก็เราก็มาเก็บไว้ในตู้แหละ ที่จริงก็นี่แหละเข็มขัดแชมป์ที่เคยได้มานะก็นี่ก็จะเห็นเป็น World Champion นี่ก็เป็นแต่ละสถาบันจะไม่เหมือนกันนะฮะก็
อื ม
อันไหนคือรางวัลใหญ่สุดในนี้
มี ที่จริง
ก็ไซส์เท่าๆกันหมดนะฮะ
ที่จริง
เออก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะคะเพราะใหญ่เท่ากันเฮ้ยหมายถึงรางวัลแบบว่าเวทีใหญ่สุด
ไม่หรอกคือ ความจริงแล้วมันไม่เกี่ยวกับรางวัลไม่เกี่ยวกับไฟท์ไม่เกี่ยวคือทุกครั้งที่ขึ้นชกเราถือว่าเป็นไฟท์ที่ยิ่งใหญ่เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ทุกครั้งที่ได้ชัยชนะเพราะว่าเตรียมตัวแต่ละครั้งมันยากทุกครั้งแม้ว่าจะเป็นไฟท์ชิงแชมป์จะเป็นไฟท์ธรรมดาจะเป็นกับใครก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวที่ยากพอสมควรฉะนั้น
อือฮึ
ถึงเราจะชิงแชมป์เราจะอะไรคือความตั้งใจเราไม่ได้พิเศษเพราะเราต้องตั้งใจทุกไฟท์ให้เหมือนเดิมต้องรักษามาตรฐานให้เหมือนเดิมทุกครั้งฉะนั้นมันก็แค่เป็นของที่ระลึกที่กลับมากับตัวเฉยๆ
เป็นความภาคภูมิใจ
ใช่แต่ว่าที่จริงก็มันก็จะใหญ่ทุกครั้งแหละ
ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีนะฮะเหมือนกับว่าทุกๆงานมันต้องสำคัญหมดต้องรักษาคุณภาพให้ดีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ทุกอย่างมันเป็นเครื่องการันตีว่าเราต้องดีที่สุด
เก่งมาก ผมว่าจะถึงวัน
คือทุกครั้งที่มีผู้ใหญ่ให้โอกาสเราให้งานเราถึงแม้ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่เราต้องรักษามาตรฐานต้องให้เหมือนเดิมทุกครั้ง
ใช่ แล้วพอเขามีสตูดิโอของเขาแล้วเขาก็มีแบบพวก product ของเขานะฮะ
ครับผมก็
มี Product อะไรบ้างคะที่
ใช่
ไม่
นี่
ตอนนี้
ว่าจะเป็นแชมพูสบู่
เอ้ยไม่ใช
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
่ คนละที่ละ
เล่นในห้องน้ำ
ที่จริงตอนนี้เราก็ มาร่วมนะฮะทำ Product กับ
ฮะ
Fairtex นะฮะซึ่งเราจะมี co-branding นะฮะเป็น
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
Fairtex กับยิมของเราที่เป็น Pinto Fight Studio นะฮะที่ยิมมันก็จะมีพวกอุปกรณ์มวยจำหน่ายนะไม่ว่าจะเป็นกางเกงมวยเสื้อนวมผ้ามือทุกอย่างสำหรับคน
กัน
แต่เท่มากเลยนะแบบมีนวมของผู้หญิงผมเห็นมี
ที่อยากจะมาแล้วไม่มี
นี่ไง
สีชมพูหวานหวานอะไรมีเยอะแบบนี้เนี่ยผู้หญิงมาต่อยมวยกันเยอะป่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็แล้วแต่ เยอะคือผู้หญิงเนี่ยจะประมาณ 90%
ฮะ
90%
90% เลย
มากกว่าผู้ชายอีกเหรอ
มากกว่าผู้ชายอีก
แล้ว
ผู้หญิง9คนผู้ชายแค่1คน
จริงเหรอเป็นอย่างนี้เฉพาะที่สตูดิโอของอองตวนเปล่า
จริงๆฮะ ที่จริงมันจะส่วนมากนะฮะส่วนมากพวกยิมมวยจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นค่ายมวยเนี่ยที่อาจจะยังไม่ได้จัดระบบ
อืม ใช่ใช่
ซ้อมแบบไม่ได้เตรียมความพร้อมให้กับผู้หญิงคืออย่างเช่นห้องน้ำแอร์ยังไม่มีอะไรเงี้ยผู้หญิงอาจจะยังไม่เข้าไปไม่ใช่ว่าไม่อยากแต่ว่าอาจจะยังไม่พร้อมแต่พวกยิมที่พร้อมแล้วเนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้
อ่าฮะ
เป็น
หญิง
ส่วนมากจะเป็น
ผู้หญิงเพราะว่า
จะเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
เราก็ยังสนใจในการต่อยมวยเลยแล้วผู้หญิงคือต่อยมวยเราจะมีแบบโค้ชสอนไหม
มากกว่า ใช่ผม มีที่จริงก็มีสำหรับทุกคนแหละแต่ว่า
ถ้างั้นอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในไหม
เดี๋ยวเข้าไปเออ
มาสิ
ไป
อยากจะรู้ว่าที่นี่เป็นยังไงเดี๋ยว
มาสิ
มาสิ
เข้าไปข้างในต่ออุ้ย
นี่คือ
มาสิเข้าไปข้างในแล้ว
มาสินี่คือจะต่อยพี่ต้นอ้อนะ
อ๋อตัวโหดจังเลย
พี่อ้อมาเร็ว
ลีโอ บองชิว ก็แบบทักทายนิดนึง
ๆแบบฝรั่งเศสอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ฝรั่งเศส
อันนี้คือน้อง
ก็เป็นนักมวยเหมือน
ใช
ชาย
กัน่เป็นน้อง
ที่เขาก็
เดี๋ยวเรามาพูดถึงที่นี่ดีกว่า
ใช่พูดถึงที่นี่ฮะที่นี่เรียกว่าอะไรนะปินโตไฟสตูดิโอใช่ไหมฮะที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมเราถึงอยากจะมาเปิดที่นี่ฮะ
ก็ที่จริงเราก็ มีในหัวมา 5-6 ปีแล้วที่อยากจะเปิดเพราะว่า ตอนที่อยู่ประจวบเราทำแต่มวยอาชีพอย่างเดียวแล้วที่นี่เราก็เห็นว่าคนสนใจมวยไทยมากมายแล้วก็เราก็อยากจะให้ทุกคนที่ว่าไม่ขึ้นชกจริงอยากมาซ้อมแล้วก็อยากให้รู้จักมวยไทยด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่คือหลายๆครั้งเวลาเจอเพื่อนๆเจออะไรเขา
อืม
ก็จะถามไงว่าอยากจะซ้อมอยากจะอะไรแต่อาจจะยังไม่มีที่ซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึหรือว่าอยากจะซ้อมแบบถู
ถูกวิธี
กวิธี
ถูกวิธีใช่แต่ว่าบางครั้งเนี่ย มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นมวยไทยอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เหมาะบางคนมาอยากจะกล้ามเนื้ออยากจะมีอยากจะ firm อยากจะอะไรเงี้ยเราก็เลยเพิ่มสูตรมามี
firm
bodyweight มีอะไรต่างๆเข้ามาในโปรแกรมการซ้อมทุกครั้ง
อ๋อก็คือเป็นสตูดิโอด้วยเป็นจิมด้วย
งั้นพูดถึงโปรแกรมที่นี่สักนิดหนึ่งได้ไหมคะมีโปรแกรมอะไรบ้าง
ครับซ้อมครั้งหนึ่งก็จะอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยก่อนที่ลูกค้าจะเริ่มเนี่ยเราก็จะถามก่อนจุดประสงค์ในการซ้อมในครั้งนี้คืออะไรบางคนอยากจะลดน้ำหนักบางคนอยากจะดูแลร่างกายบางคนอยากจะอย่างผู้ชายอยากจะสร้างกล้ามเนื้อคือแต่ละคนจะไม่เหมือนกันฉะนั้นโปรแกรมการซ้อมจะต้องไม่เหมือนกัน
ก็คือให้เหมาะกับแต่ละคนแต่ละความต้องการของ
ใช่ ใช่
ก็คือ
คนที่เข้ามาเล่น
มาได้ทุกประเภทเลยทุกแบบเลยจะมีความรู้จะไม่มีความรู้จะอ้วนจะผอมจะเด็กจะผู้ใหญ่มาได้หมดนะฮะเพราะว่าที่นี่จัดรูปแบบให้
ทุกแบบเลย มาได้เลย ใช่ มีมาตั้งแต่ประมาณ5ขวบขึ้นไปแล้วก็สุดท้ายที่เพิ่งมาสมัครได้อาทิตย์กว่าๆเนี่ย70เขาอยากจะดูแลร่างกายแล้วเขาเป็นคนรักในวิชามวยไทย
เด็ก สุขภาพ
อ่ะแต่แบบนี้วันนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวจะให้ คุณอองตวนกับลีโอ ช่วยไกด์สอนหน่อยละกัน
ได้เลย
อ๋อว่าเราจะเล่นยังไงถ้าอยากจะ firm อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ได้
ปกติเคยเตะผู้หญิงไหมฮะลีโอ
ตอนซ้อมอย่างเดียวแต่ว่าวันนี้ไม่ซ้อมแต่จริง
อ๋อเดี๋ยวเตะจริงให้เลยนะฮะ
ฮะ ก็ไม่เป็นไรเอาก็เล่นเหมือนหนังเลยเตะมาจูบกลับเออปกติแล้วตบจูบนี่เตะจูบนะจ๊ะ
เออถ้ายังไม่ตายนะ
อ่ะถ้างั้นตอนนี้ไปซ้อมกันดีกว่า
ไปซ้อมเลยไปค่ะ
ไปครับ ลีโอฮะเดี๋ยวจะให้คุณต้นอ้อทำอะไรฮะ
เดี๋ยวให้ต่อยหมัดสักหน่อยแล้วก็ลองเตะดูนะเอาต่อยลมก่อน
โอเคอย่างนี้เหรอคะ
อ่ะหนึ่งสองดี
หนึ่งสองซ้ายขวาอ่ะลองดูหนึ่งสองเอาใหม่
ฮึบฮึบเออ
หนึ่งสองเป็นแล้วนี่ซ้าย
หนึ่งสอง
ขวา
ศอกอะมันต้องเข้าไปใกล้ๆเขา
เอาเยอะไป
เออ
แป๊บนึง
รู้ตัวเนาะ
ทำไมคุณไม่ห้ามล่ะยังไม่รู้ว่าต้องเข้าไปใกล้ขนาดไหน
คือ เทปเนี่ยผมไม่ต้องห้ามหรอกเพราะว่ามันเป็นเทปที่แบบที่คุณจะได้กำไรชีวิตไงผมก็ต้องให้
กำไรชีวิตเลยเหรอ แล้วนี่ที่นี่เปิดบริการทุกวันไหมคะ
ทุกวันเลยครับทุกวันครับ
ใช่ครับเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกวันเข้ามาได้เลยนะฮะ
อืม
10
ก็
ครับ
โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
ใช่ถ้าใครที่อยากติดต่อเพิ่มเติมก็มาดูได้ใน Instagram ใน Facebook Pinto Fight Studio นะดูได้เลย
หรือว่าเว็บไซต์ก็ได้ pintofistudio.com
ครับผมเอาละฮะแล้ววันนี้นะฮะใครที่สนใจอยากจะมาที่
ใช่
Pinto Fight Studio นะฮะวันนี้เนี่ยโชคดีมากๆนะฮะเพราะว่าเอาใจแฟนรายการ
ใช่ค่ะ
On The Way นะครับผมมีของรางวัลมาให้
ครับผมก็ลด 50% 5 รางวัลครับ
ว้าว
ก็เป็นคอร์สเลยนะคะมาชกมวยที่นี่ต่อย
ใช่ครับ
ใช่
มวยออกกำลังกาย
แต่มีกติกาอยู่ว่ามีคำถามฮะต้องตอบคำถามให้ถูกถ้าใครที่ดูรายการของเรามาต้องรู้แน่นอนนะฮะว่า2พี่น้องนะฮะอองตวนกับลีโอนะครับเป็นคนประเทศอะไรระหว่าง1ฝรั่งเศส
2 Cambodia
ยังไงนะฮะใครที่รู้คำตอบแล้วนะฮะเข้าไปที่ facebook.com/onthewaytvshow แล้วไปตอบกันในนั้นนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณสองพี่น้องมากเลยทั้งอองตัวแล้วก็ลีโอนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ โอ้โห เป็นไงฮะเหนื่อยเลยเนาะ
เหนื่อยด้วยสนุกมากด้วยชอบเลยอ่ะมาแบบโดนใจที่สุดอ่ะ
ใช่ฮะมันเหมือนกับออกกำลังกายเนาะ
แล้ว fit and firm
เมื่อกี้นี่ต่อยไปเยอะมากจนคอแห้งหิวน้ำไปหมดแล้วฮะ
ที่ต่อยเลยกรี๊ด <laughs> ต่อยไปเออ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 อย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวอ้าว
แอบคนหรือแมวเนี่ยแอลนี่
วันนี้มีอะไรฮะ
ทำน้ำเพื่อสุขภาพมาให้เลยนะ
สุขเพื่อสุขภาพเลยเหรอ
เพื่อสุขภาพเลยเพราะว่าแบบว่าไปต่อยมวยแล้วออกกำลังกายแล้วก็ต้องแบบดื่มอะไรที่มันสดชื่นแล้วเพื่อสุขภาพด้วยตอนนี้เมนูนี้เนี่ยชื่อว่า
พูดมา
Berry Rapid Soda
Berry Rabbit Soda มั่นมีส่วนประกอบอะไรฮะ
ใช มันไม่ได้มีเนื้อกระต่ายนะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
<laughs> แต่แครอท
อ๋อ
น้ำแครอทสตรอเบอรี่
อืม
เป็นไงบ้างสดชื่นไหม
อืม อืมสดชื่นฮะลองกินดูดิ
ไหนไหนลองชิมลองชิม
โห มันเหมือนกับมีน้ำมีกลิ่นของน้ำแครอทแล้วก็เป็นกลิ่นของสตรอเบอรี่นะแล้วแบบสดชื่นด้วยโซดา
ถูกต้อง
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะ Gen Carbonation Inspired by Soda สิงห์พามาอัปเดตที่นี่นะฮะสำหรับสัปดาห์หน้าจะพาไปที่ไหนต้องติดตามนะครับ เอาละฮะแล้วตอนนี้นะฮะก็อยู่ในช่วง So in Trend
สนับสนุนโดยแมดด้า
ช่วงนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยผมมีอะไรจะแนะนำอย่างหนึ่งสำหรับใครที่นอนกรน
ค่ะ ไม่
คุณไม่กรนเหรอ
ไม่กรนแต่แม่กรน
คุณบอกตัวเองว่าไม่กรนหรือเปล่า
แม่กรน
แม่กรนใช่ไหมคือบางทีเรากรนเราก็ไม่รู้เพราะเราหลับอยู่ไงเราก็ไม่รู้จนคนข้างๆต้องมาบอกเราว่าเรากรน
ตื่นมาแล้วยังไม่คิดเลยว่าตัวเองกรน
ผมเคยกรนหนักมากคือถ้าเหนื่อยมากๆจะกรนแล้วเคยกรนหนักมากๆจนตื่นเพราะเสียงกรนตัวเองคุณคิดดูดิ
โหบ้านแตกอะเนี่ย
แต่ก็คือพ่อแม่ผมก็กรนแม่คุณก็กรนใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้นะฮะมันมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ขายกันในต่างประเทศเยอะมากเขาเรียกว่าโนรา
เป็นยังไงหรอโนรา
โนรา คือปกติเนี่ยฮะการกรนของคุณนะพ่อผมเนี่ยเคยจะเอาอุปกรณ์หลายๆอย่างมาแนะนำ ไหนจะเป็นไอ้ที่อุดจมูกบ้างเป็นแบบเหมือนกับเป็นตัวกรองอากาศฮะอุดจมูกอะไรสักอย่าง
หายใจไม่ออกพอดี อ๋อปิดจมูกไว้อย่างนี้จะได้แก้ปัญหาการกรน
ใช่ หรือว่าเป็นแบบเป็นที่ใส่อะไรนู่นนี่มันวุ่นวายมันลำบากมันยุ่งยากมันนอนไม่หลับมันเกะกะ
เออ มันยุ่งยาก เออ เออเออ
นะฮะ ตอนนี้นะฮะไอ้เครื่องโนราตัวนี้เนี่ยฮะมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับเมาส์มี2อุปกรณ์นะมี2ชิ้นคืออีเมาส์ขาวๆอันหนึงกับเป็นแผ่นสีขาวๆที่เอาไว้สอดใต้หมอนลองดูคลิปกันไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ
อ่า ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เรากรนปุ๊บนะฮะไอตัวเมาส์เนี่ยจะจับ ว่าเรากรนอยู่ปุ๊บมันจะส่งสัญญาณไปตัวแผ่นใต้หมอนเพื่อให้แผ่นใต้หมอนเนี่ยฮะขยับเขยื้อนแบบอ่อนไหว
ให้เรารู้สึก
แบบอ่อนโยนแบบเบาๆนะฮะทีนี้เนี่ยฮะมันก็เลยจะปรับเปลี่ยนท่านอนของเราปรับเปลี่ยนตรงต้นคอการหายใจ
ก็จะได้หายใจได้ดีขึ้น
มันจะปรับเปลี่ยนมันจะดีขึ้นแล้วการกรนจะหายไป
เฮ้ย
เนี่ยแหละฮะคือการทำงานของมันโดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาติดจมูกติดนู่นติดนี่ให้มันวุ่นวายนะฮะ
ไม่ต้องมานั่งพะวงว่าต้องนอนตะแคงตลอด
ใช่
อันนี้มีจำหน่ายหรือยัง
อันนี้มีจำหน่ายแล้วที่ต่างประเทศมีลองพิมพ์นะฮะ
ต้องไปซื้อที่ต่างประเทศเหรอ
Nora Nora
เดี๋ยวพิมพ์เลยนะ ซื้อ
มันเยี่ยมมากจริงๆอะซาร่า
นี่ มันเยี่ยมมากจอร์จซาร่ารู้สึกว่าซาร่าอยากได้โนรามากๆเลย
จอร์จก็อยากได้เหมือนกัน
เดี๋ยวหลังจากรายการเราไปซื้อโนรากันดีกว่า
ใช่ครับ
นี่ของโยชิถือว่าเจ๋งแล้วนะ
อ่าฮะ
ของต้นอ้อก็เจ๋งเหมือนกัน
มันคืออะไร
โยชิคือเวลาที่เราแบบทำงานมาทั้งอาทิตย์เลยจันทร์ถึงศุกร์เลยรู้สึกเหนื่อยเนาะเสาร์อาทิตย์มากลับบ้านโอ้โหนอนเต็มที่เลยเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ต้องตื่นไปทำงานอีกแล้ว
เหนื่อย ใช่ ไม่ชอบเลย
รู้สึกว่าตื่นยากไหมเวลาจะตื่นแต่ละทีจะลุกจากเตียงทีโอ๊ย
มันไม่อยากตื่นทุกวันก็ไม่อยากตื่นอยู่แล้ว
หลับไหม ตอนนี้อยากนอนไหม
ถ้าวันไหนคืองานเช้าไม่ค่อยอยากจะตื่นตื่นไม่ไหวเพราะเราเป็นคนนอนดึกแล้วพอตื่นเช้าปุ๊บมันรวน
แต่ว่าเราก็ต้องตั้งนาฬิกาปลุกไว้
ใช่ครับ
ก็ต้องตั้งก่อนแต่พอนาฬิกาปลุกได้ยินเสียงปุ๊บทำยังไงต่อ
โอ้โหแย่มากๆคือต้องกดปิด
เฟียง เคลี้ยงทิ้ง
คือพยายามตะเกียกตะกายไปกดปิดให้ได้มันวุ่นวาย
วุ่นวายใช่ไหมเหนื่อย
มันแล้วเสียงมันเป็นเสียงที่เราไม่ชอบเลย
จริงๆนะบางคนเวลาตั้งนาฬิกาปลุกไว้เสร็จปุ๊บอ่ะเลื่อนเลื่อนไปก่อนเลื่อน
เออใช่สนูดมันไป
เลื่อน ใช่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยเลื่อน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 ไปอีกทีอ๋อตื่นสายไปทำงานสายแล้วก็ว่าตัวเองว่าโอ้สายจนได้เป็นแบบนี้ตามระเบียบจริงๆตัวน้องก็เป็น
ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีนวัตกรรมมาใหม่อันนี้เป็นนาฬิกาปลุกชื่อว่ารักกี้คือแบบหลายๆคนพอเห็นดูตามคลิปเลยนะคะคือบางคนเห็นปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นพรมเก่าๆพรมสีเทาๆแล้วมันจะปลุกฉันได้ยังไงคืออันนี้มันเป็นระบบสัมผัสด้วย
อืม ยังไงฮะ
ก็คือเวลาคุณจะตั้งนาฬิกาปลุกเนี่ยมันสามารถตั้งเป็นเสียงปลุกก็ได้หรือว่าตั้งเป็นเสียงแบบคำพูดที่คุณรู้สึกว่าฉันต้องตื่นขึ้นมาทำงานบางคนอาจจะแบบตั้งข้อมูลไว้ว่าเสียงปลุกตื่นขึ้นมาเพราะความจนมันน่ากลัวโอ้โห
ตื่นเลย
รีบใช่รีบสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยทันทีมันสามารถตั้งแบบนี้ได้เลยนะแล้วเวลาที่คุณตื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบกด
ใช่โอ้
เลื่อนเวลาไม่ได้ต้องไปยืนบน ลักกี้ต้องตื่นขึ้นมาแล้วยืนบนลักกี้ประมาณ3วินาทีแล้วมันถึงจะปิดเสียง
มันถึงจะปิดไป
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นการบังคับให้คุณตื่นขึ้นมาตามเวลาที่คุณตั้งเอาไว้
คนเรามันต้องใช้อะไรบังคับขนาดนี้เลยเหรอฮะให้ตื่นเออมันก็ต้องเนาะ
ต้องบังคับแล้วบางคนแบบว่าแบบอ่ะไม่เป็นไรฉันก็แบบว่ามีความฉลาดมากกว่าไอ้รักกี้เอารองเท้าไปแปะไว้ได้ไหมให้เหมือนแบบมีคนเหยียบ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ได้นะคะ
ต้องมีน้ำหนักกด
รักกี้จำด้วยจำน้ำหนักของตัวคุณเองด้วยเหมือนกันจำตัวเรามันจะเป็นเซ็นเซอร์มันเป็นเซ็นเซอร์ที่จับตัวคุณเลยว่านี่คือคุณต้องเป็นคุณเท่านั้นที่ยืนบนรักกี้แล้วรักกี้ถึงจะปิดได้
ดีไม่เอาลายเท้าเหมือนมีลายมือกับลายเท้าไง
ใช่
แบบต้องเป็นลายเท้าเดียวกันสัมพันธ์กัน
ปริ้นไปเลยนะ
โอ้โห
แต่ตอนนี้คือต้องบอกว่าคนเข้าไปสนใจเยอะมากคุณสามารถเข้าไปดูใน Kickstarter ได้คือตอนนี้ยอดทะลุพุ่งเป้าแบบสุดพลังมากแล้วจริงๆ
อืม
นะน่าสนใจ
ประมาณนั้นเออน่าสนใจมากๆนะฮะ
ชอบ อยากจะเอามาไว้ที่บ้านทั้งรักกี้และโนรา
เออวันนี้เป็นเกี่ยวกับการนอนการตื่นเนาะ อ่ะก็ถือว่าใครนะฮะที่สนใจก็ลองเข้าไปดูหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะฮะแต่วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณโซดาสิงห์ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
ขอบคุณโตโยต้าค่ะ
ขอบคุณเสื้อจากสิงห์ไลฟ์ครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าจากร้านพินพลอย
ขอบคุณ Mercy Skincare
ขอบคุณแป้งรองพื้นผสมวิตามิน Beauty Lip by Gel ค่ะ
และวันนี้นะฮะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และก่อนจะจากกันไปวันนี้ เรามีคำถามมาให้ร่วมสนุกลุ้นรับ Mercy Sleeping Mask 2 ขนาดมินิ 10 กรัม สามารถเข้าไปตอบคำถามได้ที่ www.facebook.com/onthewaytvshow ผู้โชคดีที่ตอบถูกรับไปเลย Mercy Sleeping Mask 2 ขนาดมินิ 10 กรัมจำนวน 3 รางวัลครับ